สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะต่ายนำไฮไลท์ซึ่งเป็นไฮไลท์ที่คัดเน้นๆเฉพาะน้องสองวิภาวีนะคะจากเกมการแข่งขันระหว่างทีมฮุนไดแคปิตอลกับทีมเรสปาร์คนั่นเองค่ะวันนี้น้องสองสู้ได้ดุเดือดมากๆเลยนะคะต้องมาเจอกับตัวท็อปตัวตึงอย่างเมกาวตีค่ะเรามาดูฟอร์มกันนะคะแต่ในวันนี้นะคะก่อนที่จะไปดูฟอร์มการเล่นของน้องสองนะขอบอกไว้ก่อนว่าทางฮุนไดแคปิตอลเนี่ยแพ้ให้กับทางเรสปาร์คสามต่อศูนย์เซตนะคะแพ้ไปด้วยสกอร์ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า และ สิบหกต่อยี่สิบห้า นั่นเองค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูช็อตที่น้องสองเนี่ยทำแต้มสวยๆให้กับทีมฮุนไดแคปิตอลกันค่ะ เสิร์ฟมาค่ะอ่าโมมานะคะ defense ไว้ได้ค่ะ วิภาวีตบไปค่ะแต่บอลยังไม่ตายนะ วิภาวี เกี่ยวบอลมาค่ะ รุกหลายครั้งเลยนะคะทางเรสปาร์คเหนียวมากค่ะทุกคน ทางฮุนไดเองก็เหนียวค่ะ นี่ค่ะตบอัดบล็อกแล้วก็บอลเนี่ยออกไปนะคะเป็นแต้มให้กับทางฮุนไดค่ะ เอาซะเหนื่อยเลยค่ะ อ่าลูกนี้ก็สวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ทำคะแนนต่อเนื่องให้กับทางฮุนไดเลยค่ะสำหรับน้องสองวิภาวีของเราค่ะ วันนี้เนี่ยน้องสองก็ทำผลงานได้ดีนะคะ ช่วยทีมได้เยอะเลยค่ะ โมมาหยอดนะ เมกาวตีตีมาค่ะวิภาวี defense ไว้แล้วก็ตบกลับนั่นเองค่ะ ตบลงไปนะคะนี่ค่ะ ตัวต่างชาติรับไม่ได้เลยนะคะลูกตบของวิภาวีหนักจริงๆค่ะ นี่ค่ะ พอมาอยู่ในตำแหน่งที่ถนัดแล้วเธอก็ทำผลงานได้ดีนะคะสำหรับน้องสองนะ นี่ค่ะคือใช้งานได้หลายจุดเลยนะคะโค้ชก็มีการปรับแผนเลือกใช้น้องสองวิภาวีนะคะทั้งเกมรับและเกมรุกนั่นเองค่ะ เน้นๆเลยค่ะสวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้องตีหนักๆแบบนี้ค่ะ เมกาวาตีนะคะ เคาะข้ามมาค่ะ น้องสองตีลงไปหนักๆ ตามไปรับบอลไม่ทันค่ะทุกคน โอ้โห สุดยอดมากๆค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ โดดเด่นมากๆนะคะ สำหรับน้องสองวิภาวีนะคะ
염에서 백 이동 공격.
아, 수비 잘 됐어요.
네, 그리고 높게 띄웁니다. 위파위 연타로 달래.
아, 잘했어요. 잘했습니다.
สุดยอดค่ะ คือมาง่ายๆเลยนะคะ
좋은 분들도 계시고 여행자분들도 계신데
네.
어, 이렇게 되면 관중분들 중에 동남아시아
แล้วตอนที่ดูสดเนี่ยนะคะ ได้ยินผู้บรรยายชาวเกาชาวเกาหลีเนี่ยพูดแต่ชื่อวิภาวี วิภาวีทั้งนั้นเลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าท่านใดได้ชมการถ่ายทอดสดก็จะได้ยินนะคะ บ่อยๆเลยนะ สำหรับชื่อของวิภาวีนั่นเองค่ะ โหมันจริงๆนะคะ สำหรับเกมการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ และจะต้องบอกอย่างนี้นะทุกคนใครที่ได้ชมการถ่ายทอดสดนะคะ ก็ต้องยอมรับในฝีมือของทาง เรสปาร์ค เลยค่ะ หนึ่งเลยนะคะ ทีมของเขามีการรุกที่ดีมากนะ แม้ว่าจะไม่ได้เล่นบอลสูตรอะไรมากมาย แต่ว่าการตบทำแต้มของทาง เรสปาร์ค นั้นค่อนข้างเด็ดขาดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวตีชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าเป็นตัวตีชาวอินโดนีเซียอย่างเมกาวาตีเองก็ทำผลงานได้ดีนะคะ ทั้งคู่เลยนะ โดดเด่นมากๆค่ะ จะมีอยู่ช็อตที่เมกาวาตีเนี่ยตบมาหนักแล้วก็แรงมากๆ แล้วก็จะเป็นช่วงที่ทางฮุนไดแคปิตอลเนี่ย defend ไว้ได้นะคะ ช็อตนั้นเนี่ยต่ายมองว่าทางเกมรับของฮุนไดก็เหนียวเหมือนกันค่ะ ไม่แพ้กันเลยนะคะสำหรับทั้งสองทีมนะ ถือว่าเกมรับเนี่ยดีขึ้นพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ แม้ว่าทางฮุนไดแคปิตอลจะแพ้ให้กับทางเรสปาร์คแต่ว่าคะแนนเนี่ยไม่ได้ห่างจนเกินไปค่ะทุกคนจะมีช่วงที่สูสีกันนะคะ คะแนนเนี่ยจะมาห่างในช่วงเซตที่สามเท่านั้นเอง ช่วงเซตที่หนึ่งเนี่ยสูสีกันมากๆเลย แล้วเซตที่สองก็เป็นเซตที่น้องสองวิภาวีของเราทำแต้มให้กับทีมได้เยอะมากๆนะคะ ทางเรสปาร์คเองเนี่ยนะคะมีตัวผู้เล่นหลายคนที่ช่วยกันทำแต้มนะคะ แล้วทุกคนเนี่ยก็มีการสลับหมุนเวียนเปลี่ยนให้ตำแหน่งอื่นๆได้ขึ้นมาทำแต้มทั้งบอลเร็วนะคะ ทั้งหัวเสาบีหลังต่างๆนะคะ ช่วยกันดีมากๆค่ะ ก็ต้องขอชื่นชมทางเรสปาร์คเขาด้วยนะคะสำหรับการเล่นในวันนี้เนาะ มีคอมเมนต์จากทางอินโดนีเซียเนี่ยมาเยอะมากๆค่ะแน่นอนนะคะ เพราะว่าเมกาวตีนั้นเธอเป็นผู้เล่นที่มาจากประเทศอินโดนีเซียนะคะ การถ่ายทอดสดเนี่ยยอดวิวก็เยอะเหมือนเดิมค่ะทุกคนชาวอินโดนีเซียเนี่ยก็จะเรียกเธอว่าเมกะตรอนนะคะ เขาก็จะคอมเมนต์มาเยอะมากค่ะ เมกะตรอนสู้ๆนะ เท่าที่ต่ายได้แปลเป็นบางคอมเมนต์นะคะ เขาบอกว่าวันนี้ทางเรสปาร์คจะเอาชนะได้แน่ๆ บางคนก็คอมเมนต์ออกมาว่า วันนี้เมกาวตีจะต้องได้ เอ็ม วี พี อีกแน่ๆนะคะ หรือบางคนนะคะก็จะคอมเมนต์ในแนวชื่นชมค่ะ บอกว่าฉันชอบเธอนะเมกะตรอน เอาใจช่วยนะเมกะตรอน วันนี้โชว์ศักยภาพให้ทางเกาหลีเขาสะเทือนเลย โอ้โห คอมเมนต์แบบดุเดือดมากๆค่ะทุกคน คอมเมนต์เชียร์ไปทางเมกาวตีเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เธอสร้างปรากฏการณ์ให้กับโคโวลิกเกาหลีใต้ ตั้งแต่ที่เอาชนะเจคิมหรือว่าคิมยอนคยองไปได้นะคะ หลังจากนั้นก็เป็นที่จับตามองมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับเมกาวตีค่ะ แม้ว่าวันนี้เธอจะไม่ได้ เอ็ม วี พี นะคะ แต่เธอก็มีส่วนช่วยทีมอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ฟอร์มเธอยังคงนิ่งเสถียรแล้วก็ยังสามารถที่จะกดดันคู่ต่อสู้ได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ วันนี้ก็ต้องขอชื่นชมทางเรสปาร์คเขาจริงๆนะคะ ส่วนสำหรับทางฮุนไดนะคะ ก็สู้อย่างเต็มที่แล้วนะคะ มันจะมีบางช่วงนะคะที่โมม่าเนี่ยทำเกมรุกค่ะ พยายามจะตบทำคะแนนแต่ว่าก็ตบออกจากสนามไปนะคะ กลายเป็นแต้มให้กับทางเรสปาร์คค่ะ ซึ่งโมม่าหรือว่าตัวตีชาวต่างชาติเนี่ยก็ทำผิดพลาดไปในหลายๆจุดเหมือนกันนะคะโค้ชก็เลยเปลี่ยนตัวโมม่าออกมาพักอยู่ข้างสนามนะคะ แล้วช็อตที่ผิดพลาดของทางฮุนไดเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เหมือนกับมีลูกหยอดหรือว่าลูกเคาะมาง่ายๆจากทางเรสปาร์คค่ะ แต่ทางฮุนไดก็เหมือนกักกักนะคะ ไม่รู้ว่าใครจะเข้าไปรับนะ สื่อสารกันยังไม่ค่อยลงตัวนั่นเองค่ะ จุดผิดพลาดง่ายๆก็มีให้เห็นอยู่หลายครั้งนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ เราก็ต้องคอยเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจนะคะสำหรับทางฮุนไดแคปิตอลซึ่งเป็นทีมสโมสรต้นสังกัดของน้องสองวิภาวีนะ คอยเชียร์คอยให้กำลังใจสาวไทยกันต่อไปค่ะ ท่านใดมีอะไรอยากจะติชม อยากจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ